สวัสดีครับพี่ๆน้องๆมา ออกกำลังกายกันวันนี้มาพาลูกพาหลานมาพัทยาเนาะ อยู่ที่ไหนก็ออกกำลังกายได้เพราะเราไม่ดื่ม นะครับมานี่อันนั้นก็หลานชายแล้วก็นอนอยู่ในห้องอีก ทั้งลูกสาวทั้งหลานเลยวันนี้ก็มาผ่อนคลายนะครับเมื่อวานก็หยุดการออกกำลังกายไป1 วัน เพราะผมเล่นมาโหหลายวันครับ16-17 วันติดเลย เนาะ ทีนี้มาเน้นชวนกันออกกำลังกายนะครับ เขาตูถือ นิ่งๆนะลูก จินตาเล่นตรงนี้อย่าไปไล่นกเขาให้อาหารนกเดี๋ยว อย่าดื้อนะ มานะครับเน้นชวนกันออกกำลังกายเช้าๆตูมันเอียงหรือเปล่าโทรศัพท์อ่ะ
ไม่เอียงไม่เอียง
มาครับเน้นชวนกันออกกำลังกายจินตาเล่นตรงนี้ครับ เนี่ยอยู่ที่ไหนก็เล่นได้มา
อย่าไปเล่น
ไปเล่นตรงนู้นก่อนเดี๋ยวตาพาไป
โอเคจ้าหนู ได้เป็นสามบอกแล้วนะเนี่ย
มาครับเน้นชวนกันออกกำลังกายอยู่ที่ไหนเราก็เล่นได้เนาะ ฝรั่งยิ้มให้เขาทักทายกัน นะครับมา สนุกดี นะครับเขาตูเล่นไหมตาถ่ายให้ เฮ้ย นะครับลูกกิ้งอ่ะเล่นแป๊บเดียวมันก็ได้แล้ว100อ่ะ16 ทีแล้วเนาะ อากาศดีด้วยครับสดชื่นดีออกกำลังกาย มานะครับ
หมดเวลา แล้วจะไปที่ไหน ก็ ไม่ยอมแพ้ ยอมแพ้
เฮ้ย
ให้กลับมา
ครับ พัทยาก็เงียบดีช่วงนี้ข้าวตูอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวถืออีก นะครับ ริมหาดเลย นะครับ ตอนนี้ ราคาห้องพงห้องพักก็ถูกนะครับที่พัทยา เนาะ ก็มีความสุขกับหลานๆมันดื้อ เล่นกับผมหน่อยไหม นี่มิตรภาพของกีฬาเนาะ มาเน้นช่วยกันออกกำลังกายมาแล้วตูถืออีก นะครับ เฮ้ย ดีลูก
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79
โอ้ย เฮ้ย มาครับสนุกดี เนาะ ออกกำลังกายที่ไหนก็ออกได้จริงไหมครับพี่
โอ้โหกล้ามขึ้นมาวัด
น่ะฟังพี่พูดมาพี่มาเข้าคลิปกับผมหน่อย กล้ามผมเท่ไหม
สุดยอด
สุดยอดมาบอกหน่อยบอกหน่อย
โอ้โหกล้ามใหญ่มากเลยโอ้โห
มา
เป๊ะเลยเนี่ย
เน้นชวนกันออกกำลังกายครับอยู่ที่ไหนเราก็ทำได้เนาะ40 ทีแล้ว นะครับธรรมชาติสร้างได้เพื่อนๆวิวดีนะครับออกกำลังกายดีกว่าที่คิด นะครับ หุ่นดีคือกำไรเนาะ เล่นกับผมหน่อยไหม มาชวนกันได้นะ แต่ลูกกลิ้งเป็นอุปกรณ์ที่คนมองข้ามนะครับแต่ผลลัพธ์สุดยอด นะครับดูหลาน กี่นาทีแล้ว
7
มั่ว
มาดู
มาเดี๋ยวเราก็คงจะได้กันอีกเซตหนึ่งนะ7 นาที โอ้ย7 นาทีนี้ได้อีก2 เซตเลย ก็มาชมวิวหน่อยเช้าๆนะครับ ตูอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวอีก เนาะ
แล้วจะไปเล่นตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวเล่นแล้วลูกตาเล่นอีก2 เซต มาครับมาครับบรรยากาศเช้าๆดีมาก มา เนี่ยครับอย่างน้อยๆอ่ะ เมื่อวานได้พักกล้ามเนื้อวันนี้เล่นแล้วรู้สึกสดชื่นมากเลย เพราะผมหลายวันแล้ว16 17 วันติดอ่ะ ทีมตาอย่าปาไป
นะ
เดี๋ยวตาจะให้เล่นน้ำแล้วตาเล่นอีก2 เซต มาเน้นชวน
เล่นน้ำจริงๆเหรอ
ให้เล่นน้ำ
งั้นถ้าเกิดขากลับก็ต้องนั่งหลังกระบะดิ โอเค
เอาโอเค
จัดไป
มาพี่ออกกำลังกายด้วยกัน
จ้าเอาเลยลูกถ่ายสวยๆ ถ่ายสวยๆถ่ายสวยๆลงหน้าเฟซเลยนะ ส่งให้สาวๆด้วย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโดน มาครับ
9 นาทีแล้วนะ9 นาทีแล้วนะ
9 นาทีเดี๋ยวอีกเส้นหนึ่ง
9 นาที
สัก10 นาทีนิดๆนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะถือว่าคุยกันนะครับเน้นชวนกันออกกำลังกาย
โอ้
มานะครับเหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มีให้กัน โฆษณาดูให้ผมด้วยเนาะผมขอบคุณกันมากๆเลย กับพี่น้องที่ติดตามกันนะครับ เนาะ เหลืออีกนาทีหนึ่ง อีกนาทีหนึ่งมาเน้นแนวคนใหม่กันบ้างมานะครับเขาตูยืนเฉียงๆได้ไหมลูก เล่นลูกกิ้งนะครับหลายคนถามพี่ยอดเล่นยากไหม มันไม่ยากนะครับ เนาะอย่าไปเกรงต้นแขนนะครับเกรงแล้วมันจะ กดลูกกิ้งเยอะเราจับสบายๆงอแขนนิดนึงส่วนตัวผม ทิ้งหน้าขาลงมานะครับ แค่นี้มันหนักแล้วมันก็โดนแล้วนะครับเราฝึกใหม่ นะครับ
โอเคพี่ยอด
เนาะ ครับ เนาะ เนี่ยแค่เนี้ย ค่อยๆเริ่มปรับนะครับ เนาะ ผมก็ได้50แล้วเดี๋ยวอีกเส้นหนึ่ง10 นาทีแล้วเหรอ
10 นาที
โอเคอย่างนั้น คลิปนี้เรา แค่นี้กันดีกว่าเนาะพี่ๆน้องๆนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มีให้กัน นะครับลูกกิ้งได้ดีกว่าที่คิด เนี่ยครับมิตรภาพของกีฬารู้จักไม่รู้จักก็ยิ้มแย้มให้กัน นะครับ โอเคนะครับผู้ดีไม่ดีอย่าว่าพี่อย่าว่าน้องนะครับ มาออกกำลังกายกัน นะครับเราจะ แก่แต่อายุส่วนใหญ่คนแก่เยอะนะ ที่ติดตามผมก็เด็กๆก็เยอะเนาะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับจับมือแล้วเราเฟิร์มไปด้วยกัน ใจครับใจสวัสดีครับ